สวัสดีครับ ผมเด็กชายธกรแสงศรีเลขที่หกชั้นสองทับเจ็ดวันนี้ผมจะมาอ่านและสะกดคำ คำที่หนึ่งหงเซ่อเฮอองหง หงหงหงห้อง ซือเออเซอเซอเสือเสือเซอหงเซ่อแปลว่าสีแดงครับ คำที่สองเฟินหงเซ่อฟัวเอินเฟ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 ิน เฮอองหง หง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 ซือเออเซอเซอเสือเสือเซอเฟินหงเซอแปลว่าสีชมพูครับ คำที่สามป่ายเซอปัวอายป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 ้ายซือเออเซอเซอเสือเสือเซอป่ายเซอแปลว่าสีขาวครับ คำที่สี่หลานเซอเลออานลาน ลานหลานหลานล้านซือเออเซอเซอเสือเสือเซอหลานเซอแปลว่าสีน้ำเงินครับ คำที่ห้าหมี่เซอมัวอีมี มีหมีหมีมี่ซือเออเซอเซอเสือเสือเซอหมี่เซอแปลว่าสีครีมครับ ขอบคุณครับ